โอ้สวัสดีค่ะโอ้ยล่มล่มค่ะพี่น้องล่มล่ม ลูกจ๋าไปใส่เบิดคือเห็นสามตัวหนึ่ง กลับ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  กลับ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  เอาไปใส่เบิดแล้วค่ะ ลูกจ๋าไปใส่เบิด เร็ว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 ลูกเร็วเร็ว กำลังมากำลังมาค่ะ เร็ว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  ได้เปิดพักค่ะขึ้นมาขึ้นมาลูกแล้วโอ้ลมค่ะลม เร็ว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  กลับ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  แตกฝูงค่ะ มีการแตกฝูงกันฟังพูนกระสามอันนี้กระสามค่ะกินไหมลูก มาแล้ว พากันนอนเว้นกันค่ะโอ้ร่มเด้อค่ะดังพวก กลับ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  เร็ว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  กลับกลับอยู่ค่ะ กลับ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  สวัสดีค่ะ บ่หิวบ่ ฮะ บ่หิวติจ่าฝูงกันนี่ สองหนุ่ม พากันอิ่มอีหยังค่ะ ดีที่ขึ้นมาหวัดดีกันอยู่ ทางพุ่นก็นอนเซยอยู่ค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับลูกจ๋านี่ ซุมื้อซุเว็นมาเป็นฝูงค่ะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่มื้อสองมื้อมานี่มันเริ่มแตกฝูงค่ะ ผู้สองตัวนอนอยู่รถกลับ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  มาแล้วค่ะ โอ้เสียงลมอู้หนาวหนาวหนาว กินแม่กินแม่บ่มักแครอท คันผักบ่ต้มก็บ่กินค่ะเบิ่ง ลูกจ๋า น้องเป็ดป่าเลือกได้อ่ะพุ่นกำลังมากลับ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  แล้ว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 โอ้แม่หนาว ลมค่ะลม แล่นมาแล้วจุกจุนจุกจุนมาแล้ว เอาบิดมาแล้วค่ะ ได้ยินเสียงบิดมาแล้วเบรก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  เอาปิดลัดกัน <laughs> เอาไล่กันค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะเบิ่งดู ว่าถือกันติ บินไล่กันไปแล้วค่ะพุ่น โซ่ฟอร์มอ้าวเอาคักๆเอาคักๆไป จากเป็ดกลายเป็นนกแล้วค่ะพี่น้อง ลูกจ๋าเปลี่ยนไป บินไปแล้ว กลับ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  มาแล้วค่ะ อันนี้เป็ดบ้านค่ะนี่ น้อยสักทีอาซีอีแลดองดซองกวางละบ่เดี๋ยวมื้อหลังจะสิพาไปเบิ่งทางพุ่นค่ะมันไข่ไว้ เอาเลือกกินแครอทบ่กินเอาพวกเจ้าสิกินหยังล่ะมื้อนี้จะบ่ได้ต้มให้ค่ะเอาบินมาแล้วโอ้ขึ้นเทิงหัวเลย <laughs> น้ำหยดใส่โทรศัพท์ <laughs> เจ้าเปลี่ยนไปเอาบินโชว์ลงน้ำแล้วค่ะตัวหนึ่งตัวหนึ่งยังบินอยู่ลงมาแม่ลงมาแม่โอ้ยนอเจ้ากระเดยนี่ค่ะไปแล้วมามาเร็ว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 เอาซุปนั่นมันย่านแล่นแล้วค่ะกลับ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 โอ้ยลมค่ะหนาวหนาวหนาวพี่น้องเร็ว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 มึงมันหากินแต่เขาค่ะเป็ดตัวขาวเมื่อจะสั่นจะหนาวค่ะเร็ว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 โจนมาโจนมาอันนี้เป็ดบ้านค่ะนี่มาสวัสดีค่ะไก่ได้ลูกไปฮะลูกไก่ใหญ่ไปลูกตอนนั้นไปเฝ้าอันแฟนแมบอยู่ทั้งฝั่งพูนค่ะกำลังไปอีกตัวหนึ่งก็เสยเตอเว้ยเอาอันนี้ขั้นเป็ดบ้านบ่มากับบ่พากันกินเร็ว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 กลับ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 แยกพักแยกพวกเนาะพวกเจ้านี่แดดอยู่ค่ะแดดหักหนาวเอาเบิ่งดูไล่หนีโจรเอาไล่เขาหนีเฮ็ดหยังล่ะมาแม่ลูกเร็ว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 มันเผลอแล้วมาแล่นพากันย่านเฮ็ดหยังหลายตัวก็เขากลับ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 อาหารบ่ถืกปากเอาไปแล้วจ่าฝูงไปแล้วค่ะสองหนุ่มกับจ่าฝูงคักหายโอ้ยลูกสาวแต่ละสาวนี่จะแม่นเสน่ห์แรงค่ะหนุ่มๆติดตึมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาสวัสดีค่ะฟังลาวออกบ่เจ้าฮะฟังอีสานออกบ่ฟังค่ะ <laughs> ฟังรู้เรื่องบ่ฮะเคยได้ยินแต่ฟอเซเคยได้ยินแต่ฝรั่งเศสมื้อนี้ข่อยลาวจ่อยๆ อืม พากันอิ่มค่ะ พากันเลือกได้ โอ้ย เงิด จะบ่ได้ต้มให้มันบ่พากันกินเลยค่ะเบิ่ง ซุเทื่อจะสิต้มรวมกันกับข้าว มื้อนี้จะบ่มีเวลาต้มให้ค่ะ เอามากองไว้ก็ยังคือเก่า <laughs> ยังดีที่มันพากันขึ้นมาหวัดดีอยู่ค่ะ จ้า มื้อนี้ก็ โอ้ย มันลมเนาะค่ะ อยู่โดนบ่ได้ค่ะพี่น้องจะหนาว อันไปบ่ส่างบ่ลากันเลย พู้นน่ะ พู้นน่ะ ไล่หยอกกันเซยอยู่ค่ะ สิแม่นอิ่มนั่นล่ะ เทิงมันบ่ค่อยมักกินผักค่ะ เป็ด เป็ดเลือกกินได้ค่ะ กินแต่ข้าวกับขนมปังจะละเงิดหลายลูกจ้ะ เขาแฮ่งห้ามบ่เอาขนมปังมาให้ค่ะ เมืองนี้เป็นตาหน่ายคัก จ้ะก็เลยเอาแต่ผักค่ะ ผักคันบ่ต้มก็บ่กิน มื้อละ มื้อหลังจะสิได้ต้มมาให้กิน เอ้า กลับมาอีกแล้วจ่าฝูง เขาหนีแล้วเร็วๆ โอ้ ฟังเสียงลมค่ะ จ้าพี่น้อง เอ้า บินขึ้นมาแล้ว นี่ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ จะหนาว ลมค่ะลม เดี๋ยวมื้อใดอั่นบรรยากาศดีๆว่างๆเดี๋ยวจะพาต้มข้าวมาให้น้องเป็ดใหม่ค่ะ รู้สึกว่าสิบ่ค่อยกินปานใดบุ จ่าฝูงนี่ซัดเรียบค่ะจ่าฝูง เอ้า พ้อข้าวแล้ว พ้อข้าวแล้วจ่าฝูง เบิ่งค่ะเลือกกินแต่ข้าว ผักบ่กิน อืม โชคดีไป พ้อข้าว เบิ่งค่ะ คันว่าบ่หิวก็กินแต่ข้าว ผักบ่กิน บ่กินเลยค่ะผัก เลือกได้ จ้า มื้อนี้ก็ฝากไว้เด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามแม่จ๋าแหน่เด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ เบิ่งเบิ่งมันสิมาแย่งเขาอีกแล้วค่ะ เบิ่ง เห็นเขากินข้าว สิเซาบ่ได้ก็บ่ได้ <laughs> เทิงหนาว ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว หนาวแล้ว หนาวแล้ว บ่ไหวแล้วค่ะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ จ๋าสิพาอั่นไปเบิ่งไข่มันจักมื้ออยู่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ บ๊ายบายน้องเป็ด กาบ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  ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว